นักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาสอนสร้างกับดักกันนะ โดยต้องมี ที เอ็น ที เท่านั้นไปเลย มา ตามครูมานะ อ่ะ นี่นี่เบสไปเข้าขึ้นไปแล้วน่าจะเจอนะ อ่ะ ดีมาก ดีเหมือนกันดิ ไม่ไม่ขึ้น ขึ้นสิไม่ขึ้น ไม่ขึ้นใช่ไหมนี่ ไปเลย เออ ดีมาก นี่แข่งโดดน้ำกัน ไปตาฉันนะ เอาเลย เออ ดีมาก เอ้ยขังขังแล้วนี่เออ what ดี กุดกุดกุดบุ้ม โกโก้คันนี่ โอ้อร่อยมากเลยนะนักเรียน โอ้นี้มันเพชรนี่เอ้ย โอ้ แบนเป็นขนมกระดาษ นี่คือเศษนะเอาไปดูกันล่ะ